อันนี้หม่าล่า ไม่ใช่ชาติเรานะ ชาติไหนบ้างก็ไม่รู้ เราอยากกินของลาว เราไปนั่งตรงไหน เราต้องไปถามว่า ตรงนี้มีคนนั่งไหมคะ ทุกคน เราลงมาจากตลาดพูสีแล้วใช่ไหม ตอนนี้เราก็มานั่งอยู่ข้างบนถนนมืด ด้านหลังนี่เป็นวัด วัดอะไรไม่รู้เนาะ เออ เดี๋ยวถาม สบายดีเด็กๆ อันนี้วัดอะหยังเจ้า พระราชวัง อ้าวเหรอ พระราชวังเหรอ
โดย พระราชวังเก่า
อ๋อเหรอ เราก็เข้าใจว่าเป็นวัด อ๋อ พระราชวังเก่า นี่ถามเด็กๆแถวนี้เขาบอกว่าเป็น โดย ขอบใจ ต้องขออภัย FC ทุกคนที่เราไม่รู้ว่าด้านหลังนี่คือพระราชวัง <laughs> ต้องขออภัย เมื่อกี้ถามเด็กๆแล้ว เราก็เข้าใจว่า เออ วัดนี้ทำไมสวยจัง อ๋อ เราไม่มีข้อมูลมาก่อนว่า อ๋อ พระราชวังอยู่ตรงไหนยังไง เรารู้แต่ว่าพระธาตุภูสีอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีตลาดมืดเงี้ย แล้วเราก็ไม่รู้ว่านี่คือพระราชวังเก่า เราก็ว่า เอ๊ะ วัดอะไรทำไมสวยจังเลย ถ้าก็เราไม่รู้เนาะ ต้องขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยค่ะ สวยมาก พระราชวังเก่า ถามเด็กๆที่นี่ เด็กบอก พอเราพักหายเมื่อยหายเหนื่อยแล้ว เราก็จะไปเดินช้อปปิ้ง เดินตลาดว่าที่หลวงพระบางมีขายอะไรบ้าง ตามมาเจ้า ยามค่ำคืน พระราชวังเก่าหลวงพระบาง ที่อยู่ของพระบางนี่เนาะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่อยู่หรือว่าอะไรนะ พระแก้ว พระบางอยู่ใช่ไหม ที่อยู่ของพระบาง
ว่าเปิ้นต้องประทับแล้วเนาะ
อ๋อ ที่ประทับของพระบาง ถ่ายมุมนี้จะงามขนาด โอ้ นี่ เดี๋ยวขอถ่ายรูปมุมนี้นิดนึง สวยมากเจ้า สวยมากเลย
แล้วแต่
ค่าอันเดียวเหรอ
ใหญ่เนี่ยไม่ได้หรอก
ที่บ้านก็มีแต่อยากซื้อ บอกให้สองอันก็ไม่เอา
สองอันสองอัน30,000ว่ะ
สองอัน 30,000
อืม
อันนี้ต้องจ่ายตังค์
10,000
<laughs>
อันนี้ 20,000อันนี้ตัวไหนเท่าไหร่ อันนี้ 15,000 เอาไปสองใบเลย หนึ่งเออ
โอ้ยเนี่ยผ้าถุงลาว เราก็มีเยอะๆเนาะผ้าถุง งามเนาะนี่เนาะ ทำจากกระดาษทรายเหรอ นี่ไง นี่เวลามันอยู่งี้เลย สวยสวย งามขนาด กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง แต่จิตว่ามันเงียบดีเนาะ มันไม่มีเสียงเพลงงี้เดินสบาย
บ่มีเนี่ยแต่ไปพุ่นมี
หรือ เอาเหรอ
สุดเลย
อ๋อ มีอาหารเหมือนกันเสา
มีเต็มหมด
เออ เดี๋ยวไปเดินดู
จะนั่งก็ได้
อ่า
ว่าอย่าง
งาม ถนนคนเดิน พระจันทร์ พระจันทร์ครึ่งเสี้ยว ส่วนมากก็จะเป็นคนต่างชาตินะ คนไทยก็บ่ค่อยมี เป็นคนไทยหรือเปล่า โดย <laughs> โดย เป็นคนไทยโดย ส่วนมากก็จะเป็นเสื้อผ้าเนาะ เสื้อผ้าเยอะๆ ก็จะคล้ายๆบ้านเราอะ ของขาย โอ้นี่มันตีกลองเหรอ โอ้นี่เครื่องจักสานงามงาม ร่ม อันนี้เป็นห้องอะไรอย่างคะ เพิ่นเอาไปใส่ของเนี่ยเหรอ ผ้าถุงเยอะๆ ผ้าถุงหลายขนาด เอ้า เครื่องประดับเยอะแยะเลย มีดอก งามเลย อยากได้คำไหม <laughs> อันนี้ กระเป๋า <laughs> นี่ก็ต้องถาม เนี่ยอันเนี้ย โอ้ นี่ก็สวยอยู่เนาะ ขอดูก่อนจ้าไม่เป็นไร ไป สบายดี อ่า นี่มันต่อยกองเหรอตีกองเหรอ อืม ไป เสียงกลองแล้วพ่อ
ทิ้ง ทิ้งอากาศมันเย็นน่ะเนี่ย
เออ
แต่มันคนหลาย
คนหลาย
มันหลายคนไอ้คนมันหลาย
ถือให้หน่อย ถือให้หน่อย สวยก็สวยก็ เดี๋ยวว่ามาไม่ถูกเรา
35,500
ลาวเนาะ
哦，这100块买不到哦。
เราเดินไปดูของกินเนาะ ว้าว นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นที่กิน
ห้องน้ำแล้วก็ถ้าจะเข้าห้องน้ำตรงนี้
เจ้า บ่เข้าเจ้า
เออ ไป
มีกะลงกะลี่ ไปนั่งพักก็ได้
กาแฟแก้ว
ฮะ ไม่กินกาแฟเวลานี้นะ ไม่เอามั้ง พรุ่งนี้ค่อยกิน โอ้ คนเยอะมาก
กินกาแฟร้อน
อาหาร หอมไหม หอมอะไรบ้างก็ไม่รู้
เนี่ย มีอยู่ มีได้กินอยู่
<laughs> เดี๋ยว โอ้โห ตรงนี้จะคึกคักนิดนึง จะมีคนต่างชาติเยอะมาก ไม่ใช่ชาติเรานะ ชาติไหนบ้างก็ไม่รู้ มีแต่นักท่องเที่ยวต่างชาติทั้งนั้น
ร้านนี้เป็นร้านข้าวต้ม
ก็มีพวกข้าวต้ม อาหารตามสั่ง สวน ร้านเรา ไป เราตามป๋าชาญเราไป อันซองเซโย คนเกาหลีก็เยอะนะ คนจีนก็เยอะ
เนี่ย ดูโต๊ะว่างก่อน
อันซองเซโย
ดูโต๊ะว่างเขานั่ง เนี่ยมันจะได้ฮู้ว่าหลวงพระบางในเมืองลาวมีอย่างเนี้ย มันจะถ่ายเนี่ยเขาจะผ่อ เมื่อก่อนเขาจะแสดงเนี่ย
อ๋อ
แสดงอยู่นี่
อ๋อ
แต่นี่มันจะถ่ายเขาผ่อเลย นี่
ว่าตี้สถานตี้ท่องเที่ยวมีอะหยังพ่อง
ใช่ เนี่ย
อ๋อ
มันจะฮู้เลย
เจ้า ไปหาซอกหาโต๊ะนั่งปะ
ย้ำยืนผ่อนี่ ถ้าผ่อมันอยู่ตรงนี้ นี่แน่ เสื้อแดงนี่ได้กินแล้วนะ ลูก
<laughs> เราอยากกินของลาว เราไปนั่งตรงไหน
นั่นน่ะ
เราต้องไปถามว่า ตรงนี้มีคนนั่งไหมคะ อย่างเงี้ย
นี่เห็นบ่
ไป
ใช่ก่อ
เขามีอาหารเกาหลีด้วย
คืออย่างนี้นะ คือบ่ฮู้กับกันนะ นั่งรอ บ่ฮู้นะว่า คนเคยมาบอกจะนั่งรอนี่เด้อ เนี่ย
เออ
หน้าเวทีน่ะจะบอกก่อนนะเขานั่งรอเลย
เจ้า
ล็อกเลย
อ๋อ แล้วเขาก็ไปแอ่ว
แล้วก็หมู่ตี้มาก็คือมาได้เลย
อ๋อ
เขาก็นั่งล็อกละ ไปลึกแล้วอะ
มี โอ้ โอ้ มีคนนั่ง คนเยอะเกิน ตรงนี้ไหม เราขอดูว่ามันมีอาหารอะไรบ้าง เจ้า อ๋อ ตรงนี้เป็นอย่าง ตรงนี้เป็นเครื่องดื่มเหรอคะ
ฮะ
ตรงนี้น่าจะเป็นเครื่องดื่ม
ใช่ โอ้ อาหารอย่างนี้สุดปู้นน่ะ สุดปู้นน่ะ รถจะอยู่สุดปู้นน่ะ ถ้าอาหาร
อันนี้เป็นเครื่องดื่ม ปุสุก มันก็คล้ายๆ ไนท์มาร์เก็ตเนาะ ไนท์บาซาร์ นี่จะเป็นอาหาร อาหารก็คนจะหลายหน้อยเจ้า โอ้ย เป็นเก้าอี้ดนตรีเลยแหละเจ้า อ่ะ เรากลับที่พักกันก่อนดีกว่า คนเยอะเกิน คนเยอะเกิน แบบรอเก้าอี้ไม่ไหว ดีว่าเรากินต้มปลามาแล้วเย็นนี้ นี่ขายอะไร
เนี่ย ไฟเขียวไฟแดง
อันนี้นะ ไม่มีไฟเขียวไฟแดงนะเจ้า
ไปฟังเพลงนี่มัน 3 ทุ่มเหมือนลากคนข้ามนะ
ไป คลิปนี้เราไปพักผ่อนนอนหลับ พรุ่งนี้เช้าเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย